Sponsor by อี เอ จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถเรียกยมทูตมาหาเราได้ทุกเวลา โดยไม่จำเป็นต้องมีใครตายเลยนะ คุณผู้ชมอะไรก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ The Sims สี่ กับช่องของเราอันวริสานั่นเองค่ะ ซึ่งในตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับตัวละครดิฉันเองนะคะคุณอันอัน แต่จะเป็นอันอันในอีก multiverse นะ คุณผู้ชมก็คือจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Black to Riches ที่เราเล่นกันนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณบ้านหลังสวยๆหลังนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะ ไอ ดี ของเจ้าของนะคะ ไว้ที่ description เนาะเผื่อใครอยากจะโหลดไปเล่น และนี้ค่ะแพ็คใหม่ของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะโต๊ะแบบเจียระไนเพชรทำเครื่องเพชรทำแบบว่าจิวเวลรี่ต่างๆนานานะคะปาไหนดูซิน้องอันอันลองไปเจียระไนแบบว่าแร่สักหน่อยซิมันจะเป็นยังไงอุ้ยคือแบบว่าดิฉันนะชอบแพ็คเสริมที่มันเป็นอะไรเกี่ยวกับอาชีพหรืออะไรแบบนี้มากเลยนะ ที่มันจะแบบมีอะไรเข้ามาใหม่ๆให้เราทำแบบเพิ่มทักษะอะไรแบบนี้โอ้โอ้โอ๊ยตายแล้วตายแล้วอุ้ยเกือบหล่นไปนะเนี่ยแย่จังเลยฉันต้องค่อยๆฝึกแล้วล่ะ <laughs> เออตอนนี้น้องก็ยัง skill น้อยอยู่นะคะก็จะเป็นสภาพประมาณนี้เลยก็จะมีการแบบว่าเออท่าทางนะคะทำแบบว่ากระเด็นอะไรอย่างงี้น่ารักเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะเก่งมากขึ้นตอนนี้เรายังแบบระดับที่หนึ่งอยู่เลยสภาพก็จะแบบอย่างที่เห็นนะคะเอ๊ไหนขอดูหน่อยซิว่าเหลี่ยมตรงนี้มันดูดีหรือยังโอ๊ยแต่ถึงจะเหลี่ยมยังไงอะนะก็เหลี่ยมไม่เท่าเพื่อนฉันหรอก <laughs> เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรักคุณผู้ชมไหนดูซิมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหทำนานโอ้ โอเคก็คือจะออกมาเป็นแท่งแบบนี้เลยนะคะเหมือนเป็นอารมณ์แบบว่าเอาไว้ตั้งโชว์อะไรแบบนี้มากกว่าปะถ้าเป็นแบบนี้น่าจะเอาไว้ตั้งโชว์นะคุณผู้ชมไปแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันก็จะมีการทำแบบจิวเวลรี่อะไรแบบนี้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดกันทีหลังกันแล้วกันแต่ตอนนี้ดิฉันขออนุญาตนะคะขอแบบว่าเออเราจะมาเล่นเกมแบบเร็วๆอ่ะคุณผู้ชมไม่ได้เล่น gameplay เนาะก็ถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะเราก็สามารถระดับที่สิบได้นะคะแต่ดิฉันขอโกงค่ะเพื่อความรวดเร็วในแบบว่าการรีวิวคลิปคลิปนี้เนาะไปค่ะวิธีการที่เราจะสามารถเรียกยมทูตได้เนี่ยเราต้องทำการเจียระไนแร่ค่ะเป็นรูปหัวกะโหลกอันนี้เลยคุณผู้ชมคือหัวกะโหลกอันเนี้ยจะเป็นส่วนประกอบในการ summon ยมทูตออกมานั่นเองนะคะแล้วก็จะเป็นแร่นี้เลยนะคะชื่อว่าแร่เจ็ดเนาะซึ่งเราคิดว่าน่าจะหายากประมาณหนึ่งเลยนะเนื่องจากว่ามันแบบเออมันมีอะไรพิเศษมันสามารถเรียกยมทูตได้เลยนะเว้ยมันก็ต้องแบบยากนิดนึงไม่สามารถซื้อได้นะคะดังนั้นเราก็ต้องออกตามหาแร่นี้กันก่อนเลยค่ะซึ่งวิธีการตามหาเนี่ยก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะคะแต่ต้องอาศัยแบบว่า การพึ่งดวงนิดนึงอ่ะคุณผู้ชมดิฉันคิดว่ามันก็น่าจะขุดอะไรพวกนี้แหละเพื่อที่จะตามหาแบบแร่อันนั้นเนาะโดยดิฉันเนี่ยมีสถานที่ที่แนะนำอยู่ก็คือเราไปสวนสาธารณะเลยค่ะที่เมืองทะเลทรายเมืองนี้พอมาที่เมืองนี้แล้วเนี่ยมันจะมีถ้ำลับแห่งหนึ่งคุณผู้ชมแต่ว่าเราต้องมีทักษะงานสร้างงานสร้างงานช่างช่างมันเถอะอะไรอย่างงี้ปะงานช่างนะถึงระดับที่สิบเนาะเราถึงจะสามารถแงะตรงนี้ได้แล้วก็สามารถเข้าไปสำรวจได้นั่นเองค่ะเอ๊ะโพรงอะไรมืดๆรู้สึกคุ้นๆจังเลยน่ะ <laughs> โพรงอะไรคะเคยเข้าโพรงอะไรมาก่อนหน้านี้คะถามจริงเถอะเนี่ยพอเราเข้ามาได้นะคะมันก็จะเป็นสถานที่ลับแบบนี้คุณผู้ชมซึ่งมันมีอะไรให้เราขุดแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็ถือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะเพราะว่าข้างนอกความจริงอ่ะมันก็มีนะแร่ให้เราขุดอ่ะข้างในเอ๊ะมีสิต้องมีสิไหนดูสินี่ไงบอกแล้วอันนี้มันใช่แร่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมมันดูเหมือนหินโง่ๆคือทำเนี่ยมันจะมีแร่คุณผู้ชมมันจะมีจริงๆนะที่ฉันเคยเล่นอยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเออมันก็จะเป็นแร่ต่างๆซึ่งเราก็ต้องเสี่ยงดวงเอาเนาะว่าแบบเราจะได้แร่อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยขุดให้หมดเลยจ้ะไปอีหนูขุดไปดูซิว่าเราจะมีดวงกับเขาบ้างหรือเปล่าเราจะเจอแร่เจ็ตที่แบบสามารถซัมมอนยมทูตได้ไหมก็ต้องมาติดตามชมตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไม่ใช่ <laughs> โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชมก็มีแร่หลากหลายเฮ้ยแต่ที่เราต้องขุดน่าจะเป็นอันนี้คุณผู้ชมเห็นป้าหน้าตามันแตกต่างจากเมื่อกี้นี้เยอะเลยอันนี้ดูเป็นแร่แบบแบบนี้เลยอะแบบบนกำแพงนี้เลยอะคุณผู้ชมแล้วทำไมเราไม่ขุดบนกำแพง <laughs> ทำไมบนกำแพงเราขุดไม่ได้เลยคะโอ้โห แหม ต้องมานั่งขุดตรงนี้นะคะข้างบนมีให้ขุดไม่ขุดเนาะสุดยอดไปเลยค่ะไหนดูซิเราจะได้แร่อะไรมาอู้ แต่ไม่มีสีดำแสดงว่าไม่มีเจ็ตเลยนะคะมาค่ะมาดูกันค่ะว่าดิฉันเนี่ยจะมีดวงกับเขาบ้างไหมขอเถอะนะขอให้ได้แร่เจ็ตเถอะนะไหนดูซิฉันน่ะอยากจะเป็นแฟนของยมทูตเต็มทนแล้ว <laughs> โอ้ยไม่ได้ อะไรกันครับเนี่ยมาค่ะขุดจนหมดถ้ำแล้วก็ยังไม่ได้นะคะโอ้โหหรือว่าเราจะไม่มีดวงหรือว่าเราจะไม่มีดวงกับคุณยมทูตจริงๆอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ยคุณผู้ชมก็เข้ามาขุดทุกวันน่ะเดี๋ยวก็ได้เอ๊ะเจ้าโจโจ <laughs> แต่ระดับเราแล้วค่ะคุณผู้ชมระดับเราระดับ The Sim แล้ว The Sim แปลว่าอะไรคะ The Sim แปลว่าอิสระค่ะ <laughs> ดิฉันก็โกงเอาออกมาเลยสิคะเออแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นแบบเป็น gameplay ก็ค่อยๆแบบว่าค่อยๆหาเนาะเดี๋ยวมันก็เจอคุณผู้ชมขุดไปเรื่อยๆอ่ะสักวันมันต้องมีสักวันต้องมีสักวันแน่นอนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเตรียมพิธีบวงสรวงคุณยมทูตแล้วด้วยค่ะนี้เลือกหัวกะโหลกแล้วก็เลือกแร่เป็นแร่เจ็ตเลยค่ะไหนดูสิอันไหนดูสิ เออคือตอนเนี้ยสิ่งที่ลุ้นคือเราอยากรู้ว่าเราจะสามารถแบบมีปฏิสัมพันธ์กับคุณยมทูตได้มากขึ้นไหมอะคือโดยปกติแล้วถ้าเราไม่ใช้สูตรโกงหรือไม่ใช้แบบทริคในการโกงหรือมอดหรืออะไรเลยอะเราไม่สามารถรักกับยมทูตได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมคือไม่สามารถทำได้เลยแต่ถ้าเรา summon ออกมาเนี่ยเราจะมีโอกาสรักกับยมทูตหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจนะคุณผู้ชมเออไหนดูซิตอนนี้ท่าทางของเราเนี่ยก็ทำมัดทำแมงมากขึ้นนะคะเนื่องจากว่าเรามี skill ถึงระดับที่สิบแล้วเนาะดิเป็นไงเป็นไงโอ้ ช่างเพชรท่านหนึ่งคุณผู้ชมรถไม่ไหวโอ้ยง่วงเฉยอย่าเพิ่งง่วงลูกแม่ใกล้จะเสร็จละใกล้จะเสร็จละ <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วอดทนอีกนิดอดทนอีกนิดและนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหัวกะโหลกของเรา ดูขลังมากเลยนะคะเนี่ยพอเสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการลากมาที่พิธีของเราเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าแท่นพิธีที่มากับแพ็คแพ็คนี้เลยนะคุณผู้ชมนี่ดูดิดูดิเป็นไงเป็นไงดูแบบดูขลังดูแบบโอ้โหมูเต รุอูวะอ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 ะเลยอ่ะคุณผู้ชม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ summon คุณยมทูตออกมาแล้วนะคะอุ๊ยความฝันของดิฉัน ที่จะมีสามีเป็นยมทูตเนี่ยมันใกล้จะเป็นจริงแล้วใช่ไหมคะ <laughs> โอ้ยคุณผู้ชมคือถ้ามันสามารถจีบได้หรือแบบมีต่อปฏิสัมพันธ์อะไรมากขึ้นน่ะได้อะคือแบบดิฉันจะดีใจมากดิฉันจะรักแบบ love you the sim มากเลยอะคุณผู้ชม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ได้นะโอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแล้วดิฉันก็เล่นโทรศัพท์ไม่สนใจคุณยมทูตเลยค่ะยมทูตปรากฏกายขนาดนี้ดิฉันไม่สนใจเลยค่ะไปไปสู้ๆเด้อค่ะซะหน่อยสู้ๆเด้อค่ะเออแนะนำตัวแบบคนไทยคุณผู้ชมอ๋อสู้ๆเด้อค่ะไหนดูดิอยากเห็นยมทูตไหว้ <laughs> มามามาไหนดูซิเราจะลองจีบคุณยมทูตดูนะคะว่าเขาเนี่ยจะรับรักเราไหมโอ้ยคุณผู้ชมเนี่ยมันมีคำสั่งจีบมานะมันมีนะมันมีนะอ่ะเราชมเชยก่อนแบบว่าเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะคุณยมคะฉันน่ะปึ๊บอะอะไรเนี่ยฉันไม่ชอบเธอสักหน่อยนะฮะอุ้ยดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้อะคุณผู้ชมโอ้ยเสียดายมากเดี๋ยวดิฉันขอลองอีกสักรอบดิฉันขอลองแบบว่าค่าความสัมพันธ์เยอะกว่านี้อีกสักรอบแล้วดูซิว่ามันจะได้ไหมหลังจากพยายามมาหลายรอบนะคะคุณผู้ชมก็ไม่ได้อะโอ้โหเสียดายอะสงสัยว่าเราจะเป็นได้แค่ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งมันจะเปียจะบอกไป ว่ารักเธอ โอเคค่ะคุณผู้ชมและก็ถึงช่วงที่คุณผู้ชมน่าจะรอคอยกันนะคะ ก็สำหรับกิจกรรมการแจกแพ็คเสริมแพ็คนี้นั่นเองวู้ฮู้ สำหรับในวันนี้นะคะ อันก็จะมาแจกแพ็คเสริมแพ็คนี้นะคะ Crystal Creation Pack <laughs> ขอโทษค่ะสำหรับภาษาอังกฤษที่อ่อนแอ ซึ่งในวันนี้นะคะ อันก็มีมาแจกหนึ่งโค้ดนั่นเอง ก็ขอให้คุณผู้ชมทำตามกติกากันดังนี้นะคะโดยให้คุณผู้ชมนะคะ คอมเมนต์คำว่าเหลี่ยมแล้วต่อด้วยความประทับใจของแพ็คแพ็คนี้นะคะ ที่แบบทำให้คุณผู้ชมอ่ะอยากได้เออประกาศผู้โชคดีในวันพุธที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ โดยอันจะประกาศผ่านทาง community ของช่องหรือว่าหน้าชุมชนของช่องนั่นเอง ยังไงก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะ สำหรับวันนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ